สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนนะคะ มาค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ <laughs> มือมือถุงมือสกปรกหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มแดงแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่เก็บนี่ เดี๋ยว นกเขาจะมากินของเรานะคะ ออกเยอะมาก แต่ว่ายังไม่ เห็นไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ก็กำลังแดงแดง ลูกใหญ่อะเนี่ย เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ นี่ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะเนี่ย ดู เต็มเลยค่ะทุกคน นี่ถ้าไม่รีบเก็บเดี๋ยวจะ เดี๋ยว นกเขาจะมาแทะของเรานะคะ เนี่ย เยอะมาก <laughs> ดู นี่ค่ะ นี่ แดงละ ต้องรีบเก็บนะคะเนี่ย มาค่ะ มาเก็บกันค่ะ ค่ะ มาเก็บกันค่ะ เราจะไป เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปสุกแดงเองที่บ้านเนาะ พอดีเมื่อวานฝนตกนะคะ ก็วันนี้ก็เลอะเทอะหน่อย ดินเปียกค่ะ <laughs> ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ดกมากค่ะ ทุกต้นแบบ ดกมากมายทุกคน ลูก นี่ก็แดง นี่ ต้นนี้ดกมาก อันนี้เก็บดีไหมอะ หรือว่ายังไง ต้นนี้คือดกมากทุกคน เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ลูกเล็กลูกใหญ่ดูสิ สุดยอด ต้นนี้ ดกทุกต้นค่ะ ดู นี่นี่นี่ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ หันมาเห็นไหม เนี่ยแมงเจาะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น พันธุ์ สีขาวหรือเปล่า นอนนั่นก็จำไม่ได้นะ ต้นไหนเป็นต้นไหน ปลูกรวมๆกัน เนี่ยเราไม่แน่หรอกเราเอาเอาไปทำส้มตำกินน่าจะแซ่บนะคะ หวานหวานอมเปรี้ยว เนี่ย ลูกนี้น่ารักเชียว ลูกนี้แดง เอาไปทำส้มตำดีกว่าเนาะถ้างั้นอ่ะ เนี่ยค่ะ โหเต็มเลยอะ ดก ดกเยอะแยะมากมาย สวยงาม นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ของเราอ่อนน่าน ขอโทษ เนี่ยก็ยังจะออกมาอีกนี่ โอ้ยสกปรก นี่ค่ะ นี่ยามเย็นกับสวนละอ่อนน่านนะคะ ลมพัดเย็นๆค่ะ นี่ผักบุ้งของเราเพิ่งจะขึ้นนะ <laughs> หวานทุกขึ้นทุกเม็ดเลยค่ะ ขึ้นทุกหลุมเลย แล้วก็ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ใหญ่มาก นี่เป็นฝาแฝดกันนะ <laughs> แฝด นี่หอมแดงค่ะ แขกหอมแขก ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้ว ใหญ่กว่ากำมืออีกค่ะ อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่า ดู ใหญ่มาก เนี่ย นี้เลยอะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูก มะเขือยาวนะคะ นี่ ไอ้มะเขืออะไรนะจินดาเหรอ เขาเรียกอะไรมะเขืออะไร แล้วก็มันมันนะคะโปเตโต้ อันนี้ถั่วฝักยาว แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมก็เริ่มใหญ่ละ น่าจะกลางกลางเดือนจะถอนได้นะคะ กระเทียมละอ่อนน่าน ดูต้นใหญ่มาก อัปเดตสวนให้ดูนะคะ อันนี้แครอทนะคะ ขึ้นมาหนึ่งคืบแล้ว แครอทของเรา แล้วก็ตามมาด้วย หัวไชเท้าค่ะ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ หัวใหญ่ๆ สวยงาม ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ประมาณสิบกว่าต้น แล้วก็นี่ค่ะ อะไรนะ แครอทเนาะ แครอทแปลงนี้ แล้วก็นี่เลย ต่อไปก็จะเป็นหอม หอมแดงนะคะเนี่ย ใบยังสวยงามอยู่เลย เมื่อกี้เก็บดอกไปแล้วนะคะ เอาไปผัดเนาะ เนี่ยต้นดอกของมันเนี่ย อ่อนนั่นเด็ดไปตั้งแต่ตอนมันเล็กๆใช่ไหมอันนี้มันก็โต ต้นอวบมากเลยค่ะ อันนี้ผัดอร่อยมาก เนี่ยค่ะ หอมแดงของเรา นี่อันนี้ก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ ผักชีนี่เราหวานนะ ผักชี ต้นเล็กๆอยู่เลย ประมาณนี้อยู่เลย สาระแหน่ สาระแหน่งามมาก นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สวนละอ่อนน่าน ให้ดูกว้างๆ นี่ค่ะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะ ยังยังเล็กอยู่เนาะ ไว้เดี๋ยวโตๆหรือว่าเดี๋ยวถอนกระเทียมกับ หอมหัวใหญ่ จะมาถ่าย วิดีโอให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ว้าว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยามเย็นนะคะ เวลานี้ หกโมงครึ่งนะคะ ก็ยังมีคนทำสวนอยู่เนาะ รวมๆ สวัสดีค่ะ